รถยนต์อเนกประสงค์รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง สมรรถนะดีเยี่ยมขับในเมืองก็ประหยัดขับต่างจังหวัดก็สุดจะคุ้ม เปิดคลัง Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก ทาง ที อาร์ คาร์มีให้เลือกมากว่า สามสิบ คัน ไม่เพียงหลักหมื่น ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวอยากได้รถใหม่ แนะนำเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก คันนี้เลยค่ะ ได้ทั้งรูปลักษณ์โฉมใหม่และหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ด้านหน้ามาพร้อมความโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าโครเมียม และไฟ Daytime Running Light มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกครอบด้วยโครเมียม เด่นสะดุดตามากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนด้านท้ายของรถ Toyota Fortuner คันนี้กันค่ะ ดีไซน์มาดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่สาม แถมยังได้ฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมความประหยัดทั้งความคุ้มค่านะคะ ไม่แต่งยังสวยขนาดนี้ ถ้าแต่งจะสวยขนาดไหนคะ แถมอะไหล่ของเขานะคะ หาง่าย ค่า maintenance ถูก มีศูนย์บริการทั่วประเทศลูกค้านะคะที่ออกไปพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยค่ะ ว่ารถคันนี้นะคะ ใช้งานดีเหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้งานเลยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังมาสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มสไตล์ยุโรปเลยนะคะ มาพร้อมด้วยระบบนำทาง Navigator ไปไหนไม่ต้องกลัวหลงทางเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก ทาง ที อาร์ คาร์มีให้เลือกมากว่า สามสิบ คันเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ค่ะ หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือสอง ที อาร์ คาร์ สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ